พณท่านนายอับดุล ฟาตา อาซีซี ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์กรุงไคโร ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดี ประสบแต่ความสุขสวัสดี และมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวอียิปต์ประสบความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ประเทศไทยให้ความสำคัญยิ่งต่อไมตรีจิตมิตรภาพอันดีที่มีมายาวนานกับสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าความสัมพันธ์ดังกล่าวจะเป็นรากฐานอันมั่นคงของการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศในทุกๆด้าน ทั้งด้านการค้าและการลงทุน ตลอดจนด้านการศึกษาและวัฒนธรรม ให้พัฒนาเพิ่มพูนอันก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว